ไงดี ไงดีคะออน ระวังอ้ายอ้วนจีเมะไอ้อ้วนจีเมะร้องเพลงสวนเย้ <gasps> สวยมาก combo กับไดอาน่าคือเข้าขากันสดอะไรสดนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาทดลอง build Seraphine support เนาะโดยมี item key หลักอยู่3อย่าง3อย่างเลยเหรอ 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือ Archangel Imperial Mandate แล้วก็ วัด อะไรวะ คาถาน้ำอะเจอนางบรามนี่เป็นตัวเคาน์เตอร์ Seraphine ชั้นดีเลยนะตัวหนึ่งเนาะคือเวลาจะใช้ ulti นี่คือต้องดูดีๆเลยว่านางเปิดโล่ไปหรือยัง ก็อาจจะเป็นเหนื่อยอยู่นะคะตานี้ คือ build เนี่ยที่ฉันลองเอามาเล่นลองเอามาทดลองอ่ะ ฉันว่าข้อดีมันน่าจะเป็น feel แบบว่า Seraphine อ่ะจะเป็นทั้ง Enchanter Sustain คือให้ทั้งโล่ให้ทั้ง heal ให้ทั้ง CC คือแบบรัวฉ่ำมากไม่ต้องกลัว mana หมดด้วยเนาะเพราะว่าเรามีเป็นของArchangel เนาะแต่ปัญหาคือเราจะไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ ฉันว่า root ได้อยู่นะ โอเคโดน นี่ไง อีบัมเปิดโล่อีกแล้ว เปิดโล่กันซีนฉ่ำคือถ้าตาเนี้ยทีมเราไม่มี damage อ่ะ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าฝั่งนั้นอ่ะเขามีแทงเป็นบราม เป็นไส้อ่อน เป็นกากัสคือแบบหนาเตอะ จริงๆ ตอนนี้ฉันควรที่จะเปลี่ยนรูปแบบ item นะ แต่ก็คือแบบ ด้วยความที่ว่าอยากจะมาทดลองบิวอะเนาะว่ามันเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนบ้างอะก็จะไม่เปลี่ยนละกัน คือฉันใช้ skill โปกอะไรนะ นี่ไง อีบามก็คือกลางโล่ตลอด คือแบบ เนาะ อ่ะ นี่ค่ะ ว่าแล้วอ่ะกลางต่อไปค่ะ กลางต่อไปค่ะอ่ะมัน Exhaust AD แต่เอาอะไร โอ้แฟดเลยเหรอ อ๋อชิบหายแล้ว ฉันว่าขีดแล้วแหละ เมื่อกี้ฉันเปิด โดยที่ไม่รู้ว่าป่านางมาซ้อนไว้อะเนาะฉันพลาดอะ ไดอาน่าโดนลุมไหวไหมอะมัน4ตัวเลยนะ น่าจะไม่ทันไหม โอเค ไม่ทันจริง เห็นแววเกมตานี้ไม่ค่อยดีนะ ไม่น่าได้แล้วแหละมังกรอะงั้นฉันเอาป้อมเลยแล้วกัน คือถ้าฝั่งเรายิงแทงไม่เข้ามันก็มีปัญหา เอ้ยไพ่มาแล้ว อ๋อแม่ หลบตันหน่อย ชิบหายอ๋อโดนดึง โดนดึง เตรียม ฉันมี ulti เตรียม เย้ นี่ เอาอีอ้วนจิมิก่อน เคอ้อ ดีนะนางสับพลาดจังหวะ โอเค เอ้ย ระวังนะคะ โอ้ฉันช่วย อ่ะ ฉันเบิลโลช่วยนางเคลียร์ creep ก่อน โอ้ my god โอ้คาริสตาเราโอ้เบิลโลก็ทันไหม ไม่ทันนะโอ้แต่ลึกเกินเนาะ ลึกเกินนะ เอาสิ เข้ามาในป้อมนี่ก็แสดงว่ามั่นใจอยู่พอควรเนาะ นี่ล็อกขาไปเลยไอ้แก่ นี่ นี่ เจอเด็กมันปีนเกลียว นี่ เจอเด็กมันปีนเกลียวร้องเพลงใส่ หิวคลิปอะไรขนาดนั้น หิวคลิปหรอ นี่ กลางโลเหรอ กลางโลเหรอ มาเลย การต่อสู้ของ support นะคะ ก็มาดี ก็มาดีAD กำลังมา โอเค ไม่น่าจะได้คลิปทัน ฉันเอาคลิปก่อน เฮ้ย แต่ว่า ไม่ได้ปะ เราต้องกู้ศักดิ์ศรีเกิน เย้ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ไปสู่สุคตินะคะ บาย ไม่น่าเดินเข้าไปเช็คเลยอะ พวกนั้นคือดักอยู่ไง โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร ได้ป้อมไปเนาะ อยากให้ ฉันเดินเร็วกว่านี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันไหม ทันอยู่แหละมั้ง โอเค เบิร์โลไป สวยๆอ้อ หยุด ทันอยู่แหละ ฉันว่าน่าจะได้ป้อมอยู่แหละนะ น่าจะได้อยู่ แต่ว่าเหมือนจะเริ่มขึ้นกันมาแล้วนะ จะได้หรือเปล่า ใครสะเราอยู่บ้าน อย่าอกกลับ แล้วฉันอยู่กับ ออนสองคน ไงดี ไงดีคะออน ระวัง อ้าว ไอ้อ้วนจีเมะ ไอ้อ้วนจีเมะ ร้องเพลงสวน เย้ สวยมาก combo กับไดอาน่าคือเข้าขากันสดอะไรสดนะคะ คือเลิศอะเมื่อกี้ ต้องให้ต่อดีฉัน ฉันก็อยากจะตีป้อมให้มันแตกอะนะ แต่คือแบบ พวกเราทำได้ไหม พวกมันมากันไซออนอยู่ล่าง โอ้โห มาแล้ว3ตัว จะได้ไหมวันเนี้ย ปกป้องไคสะหน่อย ให้ไคสะต้องได้ยืนยิงอ่ะ อ๋อ ไคสะโดนดึงชิบหาย ออนฉันว่าถอยดีกว่า เราไม่มี damage ละ ออนถอยนะ ฉันต้องทิ้งเธอ โอ้ย แต่ว่าไดอาน่าขึ้นมาว่ะ ฉันเก็บฮันนี่ฟุตแป๊บนึง แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ แป๊บเดียวกำลังไปกำลังไปกำลังไป โอ้ my god อย่าให้มันสับได้ โอเค ยังหนีรอดเนาะ เฮ้ย คือแบบ ถอยไหม ออนถอยเนาะ ออนเอาจริงดิ เอาจริงดิ คือแบบ โอเค งั้นฉันถอยแล้วกันนะบาย แววชนะดูไม่ค่อยเห็นอะตอนนี้เพราะว่า damage ไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะทีมเรา โอเค หายไปเลย อย่าโอะกับ ไดอาน่า ฉันไม่มี mana เล่นแล้วว่าพวกเธอ ฉันไม่มี mana เล่นแล้ว ฉันกลับแล้วนะ มันก็ต้องสู้ชีวิตนิดนึงอะเนาะ อะไรทำนองนี้ ได้1ตัว อ้อ แฟดหนี แล้วจะไปทำอะไรได้คะ นี่แน่ นี่แน่ damage กระปุกรุกเนาะ เอาจริง โอ้ ชิบหาย อ่ะ ulti ไปเลยละกัน ไม่ให้มันรอดเนาะ โอ้ คือถ้าเราเป็นทีมได้กันบ่อยๆ ก็น่าจะดีกว่านี้นะ เพราะว่าฉันก็โล่ฮิวช่วยอยู่อะเนาะ อ๋อนางพายอยู่แถวนี้อ๋อเสียใจด้วยจ้ะ โอ้ยหลายตัวมากหลายตัวนะ3ตัวเลยนะ โอเค เอ้า ทำไมใครสะไป อยู่ด้านล่างอ่ะ โอเค แล้วฉันจะไปช่วยออนทันไหมเย้ โลฮิล โลฮิลสับอ๋อแล้วฉันจะรอดไหมแล้วฉันจะรอดไหม เฮ้มันดูยุ่งเหยิงไปนิดนึงนะ ไม่รอดเลยไม่ใครรอดเลยยังไงต่อดีคะออนเปิดอันติไปแล้วเนาะ โอเค เอาไงโอ้ยยังไม่เดี๋ยวรอกว่านี้รอกว่านี้เตรียมอย่างนี้แหละเย้ แล้วไงต่อฉันโดนดีดออกมาแล้วเดี๋ยวฉันจะพยายามเบิร์นโลอยู่ด้านหลัง เบิร์นโลเบิร์นโลเบิร์นโลความสวยเบิร์นโลแล้วก็ฮิล อ๋อคาริสตายิงฟรีอยู่นะ ชิบหายได้ไหมได้ไหมคาริสตายิงฟรีถอยก็ได้นะ ถอยก่อนเนาะ ไม่น่าไหวเลย อย่าโอะอย่าเพิ่งขิดก่อนนะรอเพื่อนก่อน อ๋อไพ่มาไม่น่ารอดละไอ้ดอก โดนสับ ไดอาน่าโอ้ช่วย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  รอดไหมรอดไหมใครสะอ้าย คือเข้ามาสุดมากอ่ะเบลโลเบลโลโอเค แล้วฉันก็เป็นศพต่อไปเอาไม่น่ารอดละ เกมนี้น่าจะจบเพียงแต่เท่านี้นะฉันว่า บิวนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับ ทีมที่แบบ damage ไม่เพียงพอเนาะ มันสแปมโลฮิลฉ่ำก็จริงแต่คือแบบมันก็ไม่ได้มี damage ช่วยทีมอะไรขนาดนั้นนะคะ เข้าพุ่มเข้าพุ่มมาเลย รอ นี่แหละเหยื่อของเรา เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บโอเคซาเมล่าระวัง เฮ้ยไม่ใช่ซาเมล่าเดี๋ยวเคสลีนเราระวัง โอเคเจอ ซามิล่านี่ก็เป็นตัวน่ารำคาญนะ AD ที่เคาน์เตอร์ Seraphine นะอยู่ก็คือการปัด ulti ฉันออกได้นั่นเองนะคะ โอ้โหโดนล็อกแบบนั้นชิบหายไม่ได้ฮิลโลนี่นี่นี่ oh my god เดี๋ยวนะ จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าทันทีนะคะซามิล่าจบ ถอยก่อนได้ไหมไม่ก็รอฉันกำลังไป โอ้แต่ก็ไม่น่าอันนั้นแล้วมั้งฝั่งนั้นน่าจะถอยฉันกลับเลยเลยแล้วกัน เวลาจะใช้ ulti อาจจะต้องแบบใจเย็นอะรอซามิล่าปัดก่อน อ๋อมันมาแล้วถอยนะเคสลินเคสลินถอย ได้อยู่ละมั้งฉันมีฮิวช่วยอยู่โอเค ไม่โดน ถ้าช่วยกันเอามังกรน่าจะได้อยู่นะแต่ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าม้ามันจะลงมาแลกไหม อาจจะต้องเตรียมอันติรอใช้ ได้ไหมเอ่ย อย่าสมัยพลาดนะโอเคแล้วไหม โอ้โห ใช้ ulti หนีได้หรอ อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวมาเข้าไลอ่ะเสร็จไปหนึ่งแล้วก็เย้ นี่แล้วอ๋อเวรกรรมอาคาลิมา คือแบบ หล่อนอยู่เลนบนไม่ใช่หรอ มาเร็วมากอ่ะกาเลนก็ดันบ้านไปนะ โอ้โห ฉันว่าไม่น่าได้นะ เพราะว่ากลางเราไม่ได้มาช่วยอ่ะ คลิป เราป่าเราตายแล้ว ถอยเลย กาเลนแฟดได้อยู่เนาะโอเค ปล่อยลิฟต์เลยไม่น่าได้แล้วแหละ ไม่น่ากันไหวนะ น่าจะปล่อยให้เคทลินดันไปเนาะ เพราะว่า โอ้โห โอเค แตกแล้วแหละมา4ตัวขนาดนี้ เคทลินก็ดันบนฟรีไป ใกล้แตกอยู่แล้ว โอ้ my god แต่ก็ไม่น่าตายนะ อุ้ย เข้ามาลึกอะไรขนาดนั้น เอ้ยโยเนะ โยเนะมา ฉันว่าต้องเตรียมถอยแล้วแหละ มาละ
Enemy slain.
เออแต่ว่าฟิตเรามานะ ถ้าฟิต ulti สวยๆอาจจะฆ่าได้อยู่สักตัว แล้วโดนนางซามิล่า โอเค ฉันเบิลโล่ไป ได้แล้วแหละหนึ่งตัว โอเค โอ้โห แล้วเกือบตุย โอ้ my god นางรัก เกือบโดนล็อกนะคะ แต่ก็ยังรอดเนาะ เฮ้ย แต่ว่าฟิตเรามาคืนนะ เขาจะได้เหรอ เหมือนจะแฟดนะเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็กลับเนาะ เพราะว่าโยเนะมาแล้วด้วย ฉันเลือดโล โอ้ my god ฉันมีฮิว เกือบตายนะคะ แต่ก็ยังรอดอยู่เนาะ ดวงแข็งเบอร์ โอ้ย อันนี้ถอยเถอะ มันปล่อยลิฟต์ตรงนี้แล้ว ไม่น่า โอ้ย จะได้หรอ แต่เพื่อนเรามาครบมากอะ แต่เพื่อนเรามาครบมาก อ่ะ เบิร์โลให้เฟช เนี่ยผู้ชาย love ฉันแน่นอน น่ะ เป็นไง บอกแล้ว ซินเนี่ยนางเอกของจริงอะไรจริง โอ้โห แต่คือแบบ เพื่อนเราไปสุดเกิน ฉันมองว่าตาเนี้ยเรายังไม่ได้แบบนำทีมนั้น โอ้ โอเค เอ้ย รอดไหมนะ ไม่น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง มีไฟแน่นอนค่ะบอกเลย ไฟมังกรเนี่ย ถ้า เรา ไม่ตายฝั่งนั้นก็ตาย บอกโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟิต เดี๋ยวนะฟิต ทำไมหล่อนเลือดครึ่งหลอดแล้ว เอ้ย อย่างน้อยหล่อนก็น่าจะแบบมาหาฉันหน่อยไหม อ้าว my god แล้วอีซามิล่ามันปัดตรงจังหวะเกิน ฉันไม่รอดละ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ป่าฝั่งนั้น โอเค จบ ได้ไหม สับมัน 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 ใช้แท้สับมันค่ะ สับมัน ป้าบ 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 จบ คือยืดเยื้อมาก ซื้อจนฉันเกิดอะ ยังสู้กันอยู่อะ ไฟมังกร โอเค อ่ะ ต้องได้แหละ เอาป่ามันก่อน เย้ จบนะคะ ได้ป่ามาแล้ว เฮ้ยแกเดี๋ยวนะนิดเดียวนิดอุ้ยนิด อีดอกมาเลยนิด น้ำมาเลยนิดเดียวอ๋อเดี๋ยว โอเคเราเสียมังกรแล้วแหละ นางอาคาริมันจะดูเกิดนะแรงเวอร์แรงช่ำพยายาม shutdown มัน ไปไหนวะอ่ะไม่ให้หนีค่ะเย้นี่ร้องเพลงอะไรสับมันปาบ เลิศอ๋อช่วยเคทลีนก่อนช่วยเคทลีนก่อนเคทลีน เดี๋ยวเคทลีนจะโดนลวงฉันต้องพยายามให้เคทลีนได้ยิงฟรีโอ้ยทั้งโล่ทั้งฮิวให้แล้วเคทลีน สุดแล้วฉันทำสุดเต็มที่แล้วในหน้าที่ของ Seraphine เฮ้ยเป็นเหนื่อย โอเค เพื่อนไปต่อเดี๋ยวเตรียมเบิ้ลโล่ให้เพื่อน โอเค triple kill ไปนะคะ เราก็ตายกันเยอะอ่ะไม่น่าเอา object ได้หรอก เนาะอ่ะดันป้อมไปก่อนละกัน มาเข้ามาเลยเดี๋ยวจะรอเบิ้ลโล่ค่ะ กล้าเข้ามา กล้าเข้ามา รอเบิ้ลโล่อยู่นะ โอเคถ้าไม่เอาก็ตีป้อม โอ้แรงมากก็เย้ยัดหน้าไป1แมตช์ เลิศ ไม่ต้องทำอะไรเนาะ คือถ้าไม่ได้ทำอะไรมันก็แบบเปาะอยู่นะอาคาริโอเคถ้า ulti โดโอเคไม่โดนนะไม่เป็นไร ได้ไหมเอ่ยได้ไหมนิดเดียวโอเคเคดดินสมปิดงานจบ เลิศเลิศถือว่าได้ป่ามาแล้วนะเอา object อะไรอย่างงี้ได้นะคะ เพื่อนๆเก็บไปพิจารณานะคะ ใครดันบนอยู่วะ แต่ก็ตั้งมันให้การเรนไปกันน่ะ เราเอาโอเคอาคาริด้านบน ทันอยู่แหละการเรนไปกันเลยเราเอากันได้อยู่แหละบารอนจบ โอเค โอเคลีนเบิร์นโลกค่ะไม่ตายค่ะ เนาะ เฮ้ยตายแล้วโดนซูมจบเลือดมากสวยเวอร์นะคะ ถ้าจะดันต่อก็ได้นะการเล่นอยู่บนอ๋ออาคาริมาฉันเตรียมเบิร์นโล เตรียมเบิร์นโลความสูโอ้ แล้วฉันทำไปทำไม ในเมื่อเคทลีนมันยิงได้ฉันทำไปทำไมก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็สร้างมันได้กี่กิโลโอเคเก็บคืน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 ทวงหนี้ทวงหนี้โหดทวงหนี้โหด น่าจะ ไงดีไทดาเมียไปเอามังกรก็ได้นะเดี๋ยวเราจะแบบแกล้งๆแล้วเคทลีนโดนอีกแล้ว เดี๋ยวรอช่วยเคทลีนก่อน คือเราก็แบบดันบ้านไปนะคะไทเดเมียก็ไปเอามังกรไปเบลโลเบลโลเบลโลเฮียวเฮียวเบลโลเฮียวเฮียว เหนียวสุดโอ้ไม่รอดละ bye กาเลน อย่าเลยดีกว่านะฉันถอยแล้วนะไม่อยู่แล้วนะ bye ถ้า object ตัวต่อไปได้นี่มีสิทธิ์ชนะเลยนะเอ้ยอะไรลมอะไรอะ ลมอะไรไอ้ลมเอียวเนี่ยเย้นี่เรียบร้อยค่ะเตรียมตัวเคช จบ คือไม่เห็นตัวแต่แบบเห็นแอนิเมชันลมมันอยู่เนาะ ดีนะที่สายตาดี เนาะค่ะ รอดอยู่แหละ เดี๋ยวฉันเตรียมเบิลโลช่วย เบิลโลความสวย แต่ก็ไม่รอด แต่ก็ไม่เป็นไร เราเก็บคุ้มอยู่ เอาดีๆ เบิลโล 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 รอด ฮิวเด้ง ฉันว่า โอ้ ฉันว่าไม่ต้องเอาบาเอลเดอร์แหละ พอดูทรงไทเดเมียจะดันบ้านจบ ซึ่งมันก็ทำได้แหละ ฝั่งนั้นตาย4ตัวเหลือแค่รักเลือดน้อย ทำอะไรไม่ได้หรอก แค่ โอ้ คือตาเนี้ย ฉันก็ใช้บิวเดิมนะ แล้วก็รู้สึกว่า คือมันมี damage จากไทเดเมีย จากเคทลีนอะเนาะ ตาเนี้ยมันก็เลยทำให้ฉันแบบ รอที่จะทำหน้าที่เป็น Enchanter Sustain ให้โล่ ให้ heal CC ซึ่ง build นี้มันก็เลิศนะสำหรับทีมที่แบบว่ามี damage มีตัวแทงอะไรอยู่แล้ว Seraphine ก็ทำหน้าที่แค่ให้โล่ให้ heal CC สวยๆอะไรอย่างนี้ไปเนาะ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดด้วยเนาะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย